วันนี้เราจะมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องงานเกษตรในหัวข้อการเพาะเมล็ดค่ะ ค่ะเด็กๆคะการปลูกพืชสามารถทำได้หลายวิธี อย่างเช่น การเพาะเมล็ด การปักชำ ซึ่งวิธีการเพาะเมล็ดจะได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะพืชส่วนใหญ่จะมีเมล็ด และวิธีการเพาะเมล็ดก็จะเป็นวิธีการปลูกที่ง่ายและประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุด การเพาะเมล็ดคือการนำเมล็ดพันธุ์พืชที่มีคุณภาพมาเพาะปลูกลงแปลงหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้ อย่างเช่น กระบะ ถุงพลาสติก และรอจนกระทั่งเมล็ดงอกเป็นต้นกล้า และเจริญเติบโตแข็งแรง เราจะย้ายต้นกล้าเหล่านั้นไปปลูกในพื้นที่ที่เราต้องการ เมล็ดพันธุ์พืชที่มีคุณภาพดีจะมีลักษณะหนึ่งเลย สะอาดและใหม่ สอง ไม่มีสิ่งเจือปน สาม สีสันสดใสไม่รีบ ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป สี่ เมล็ดจะไม่แตกร้าวหรือไม่หักป่น และห้า ไม่มีเมล็ดที่แสดงว่าถูกรอยแมลงกัดหรือแทะนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปวิธีการเพาะเมล็ดวิธีที่สามค่ะ การเพาะเมล็ดลงในแปลงเพาะ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่เราต้องการต้นกล้าเป็นจำนวนมาก โดยสถานที่เพาะจะต้องมีแสงแดดเพียงพอ น้ำไม่ท่วมขัง และแปลงเพาะเมล็ดจะต้องมีขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร และยาวตามความต้องการของเราค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้คือ หนึ่ง แปลงเพาะเมล็ดขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ยาวตามที่เราต้องการค่ะ สอง เมล็ดพันธุ์พืช สาม จอบ สี่ สายยางหรือบัวรดน้ำ ห้า ฟางแห้งหรือทางมะพร้าวค่ะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขุดพลิกหน้าดิน ผึ่งแดดไว้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อทำลายเชื้อโรคและศัตรูพืชค่ะ สอง ย่อยก้อนดินให้มีขนาดเล็ก ปรับหน้าดินให้เรียบและเสมอกัน เพื่อให้เมล็ดพันธุ์พืชที่เราหว่านตกลงดินไม่ลึกจนเกินไป ซึ่งช่วยทำให้ต้นกล้าเนี่ยค่ะงอกได้ดีขึ้น สาม หว่านเมล็ดพันธุ์พืชให้กระจายแปลง อ่ะ กระจายทั่วแปลง ไม่ควรหว่านในที่ อ่า ที่ใดที่หนึ่ง หรือให้มันแน่นจุกในที่ใดที่หนึ่งค่ะ เพราะจะทำให้ต้นกล้าเบียดกัน แล้วก็ยากต่อการที่เราจะถอนหรือย้ายค่ะ สี่ โรยดินบางๆ กลบเมล็ด เพื่อให้เมล็ดพันธุ์พืชได้รับความชื้นสม่ำเสมอและงอกได้เร็วขึ้นค่ะ ห้า คลุมด้วยฟางแห้งหรือทางมะพร้าว เพื่อป้องกันแสงแดด ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อต้นกล้าเล็กๆที่มันกำลังจะงอกค่ะ หก รดน้ำให้ชุ่มตลอดแปลงด้วยบัวรดน้ำหรือสายยางที่เราปรับระดับความแรงของน้ำได้นะคะ เจ็ด รดน้ำเป็นประจำทุกวันเช้าเย็นค่ะ และ แปด เมื่อต้นกล้างอกทั่วแปลงแล้ว ให้เรานำฟางหรือทางมะพร้าวออกเพื่อให้ต้นกล้าได้รับแสงแดดมากขึ้นค่ะ ค่ะ เด็กๆ เรามาดูประโยชน์ของการเพาะเมล็ดกันค่ะ หนึ่ง รักษาพันธุ์พืชไม่ให้สูญพันธุ์ สอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม พืชที่เพาะจนเจริญเติบโตแล้วเราสามารถนำประกอบอาหารได้ สี่ เป็นอาชีพและสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัวได้ค่ะ ห้า ปลูกจิตสำนึกให้เรารักธรรมชาติและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจากการปลูกพืชทำให้พืชที่เราปลูกอะค่ะมีจำนวนมากขึ้นค่ะ ค่ะ เด็กๆ เรามาดูวิธีการดูแลแปลงเพาะต้นกล้าของเรากันค่ะ การดูแลแปลงเพาะต้นกล้าเป็นการดูแลต้นกล้าให้เจริญเติบโตแข็งแรง พร้อมที่จะถอนย้ายค่ะ ถอนย้ายเพื่อไปปลูกในสถานที่ต่อไปที่เราเตรียมไว้ค่ะ การดูแลต้นกล้าในแปลงเพาะทำได้โดยการรดน้ำ พรวนดิน กำจัดวัชพืชหรือศัตรูพืช ใส่ปุ๋ย เพื่อที่จะให้ต้นกล้าเนี่ยค่ะ ดีเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าที่แข็งแรง และให้ผลผลิตได้ดีด้วยค่ะ การรดน้ำ หลังจากที่เราเพาะเมล็ด เราต้องรดน้ำทุกวัน เวลาเช้าเย็นเพื่อให้ดินชุ่มชื่น โดยใช้บัวรดน้ำหรือใช้สายยางฉีดพ่นเป็นฝอยละเอียดค่ะ ไม่ควรเปิดน้ำแรงเกินไป เพราะต้นกล้าเล็กๆจะบอบช้ำ อีกทั้งการรดน้ำจนเปียกแฉะเกินไป จะทำให้ต้นกล้าเน่าตายได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำจะมีสองอย่างด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง บัวรดน้ำ และ สอง สายยางรดน้ำ ตามรูปเลยค่ะค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการรดน้ำค่ะ หนึ่งเลย เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำ ถ้าเป็นต้นกล้าขนาดเล็กค่ะ เราควรใช้บัวรดน้ำเพื่อไม่ให้ต้นกล้าบอบช้ำ ถ้าต้นกล้าแข็งแรงดีแล้ว และแปลงเพาะมีขนาดใหญ่ เราควรใช้สายยาง สายยางเนี่ยควรปรับระดับความแรงของน้ำได้เพื่อประหยัดเวลาและแรงงานค่ะ สอง รดน้ำให้ทั่วแปลงค่ะ จนดินชุ่มแต่ไม่ควรให้แฉะหรือให้น้ำขังนะคะ สาม ทำความสะอาดอุปกรณ์ หลังจากใช้งานทุกครั้ง แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ เด็กๆ เมื่อเราเรียนจบเรื่องการเพาะเมล็ดเรียบร้อยแล้ว เรามาทำแบบพัฒนาทักษะกันดีกว่าค่ะ เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าต้องการเพาะเมล็ดเพียงเล็กน้อยและเคลื่อนย้ายสะดวก ควรเพาะด้วยวิธีใดคะ คำตอบก็คือข้อที่สองค่ะ เพราะอะไร เพราะกระบะเป็นภาชนะที่เคลื่อนย้ายได้ และสะดวก และใช้พื้นที่ไม่มากค่ะ ข้อที่สอง ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดในแปลงเพาะคะ ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องเลยคือข้อสาม หว่านเมล็ดในแปลงให้สม่ำเสมอไม่แน่นเกินไป เพราะอะไร เพราะพืชจะได้ไม่แย่งอาหารกัน ทำให้ได้รับสารอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตค่ะ ต่อไป ข้อที่สาม ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเพาะเมล็ดคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองค่ะ ทำให้ขายต้นไม้ได้ในราคาแพงขึ้น เหตุ เหตุผลเพราะการขายต้นไม้ให้ได้ในราคาแพงขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาต้นไม้ให้มีความที่สวยงามและสมบูรณ์ค่ะ ไม่เกี่ยวกับการเพาะเมล็ดนะคะ ข้อที่สี่ วิธีการใดเป็นวิธีการขุดต้นกล้าโดยไม่ให้เหี่ยวเฉาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ใช้ช้อนปลูกขุดรากพร้อมดิน เพราะช้อนปลูกเป็นอุปกรณ์ที่สามารถตักและขุดต้นกล้าได้ค่ะ ข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่ห้า การเพาะเมล็ดควรเลือกเมล็ดพันธุ์อย่างไร ค่ะ คำตอบที่ถูกคือข้อที่สามค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดี เพราะการเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดีจะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกมีคุณภาพด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ้อมขอจบการเรียนการสอนเรื่องการเพาะเมล็ดนะคะ หลังจากนี้แล้วให้นักเรียนกลับไปทบทวน การเรียนเรื่องเพาะเมล็ด แล้วในชั่วโมงหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ